ผมอยู่ทีมหนุ่มกรรชัยฮะ สำหรับผมมันดูรู้สึกยิ่งกว่าต้องกลับไปกินหญ้าอีกอีกหลายกองเลยนะ เราฟังแล้วยิ่งไปกันใหญ่อะจะบอกอย่างเดียวว่าตัวเองไม่ผิด สิ่งที่มันผิดก็คือเอาชื่อคนอื่นไปแอบอ้าง การกระทำใดๆที่ทำให้คนอื่นรู้สึกได้ว่าคนอื่นกลายเป็นคนไม่ดีอะมันก็คือหมิ่นประมาท ตัวผมนะคิดเองนะอันนั้นขึ้นอยู่กับศาลผมคิดว่าผิดครับ แต่ถ้าไม่ผิดก็ไม่ว่ากันนะแต่ประเทศไทยต้องพิสูจน์แล้วว่าการทำอย่างนี้ถ้าผิดงั้นต่อไปผมก็พูดได้นะแล้วคนอย่างหนุ่มกรรชัยเนี่ยผมว่าถ้ามันไม่ชัดอ่ะเขาไม่ทำ ผมผมเดาใจหนุ่มกรรชัยนะนะฮะเงินน่ะเขาไม่ได้ต้องการหรอกเขารวย หนุ่มเขารวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องการความยุติโดยน้อมรับ ทุกคนก็ควรจะทำอย่างนี้ครับถ้าไม่ผิดก็ต้องยอมรับผิดแต่ผมก็ถามว่าแล้วถ้าผิดล่ะคุณก็ต้องยอมรับผิดถูกไหม
ก่อนหน้านี้บอสพูดว่าฟิล์มค่ะ คนไทยไม่ได้กินหญ้า
ผมอยู่ทีมหนุ่มกรรชัยฮะ ผมพูดชัดเจนครับ ถึงแม้ว่าจะเข้าไปให้การแล้วอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ผมว่าสิ่งที่น้องเรียกน้องแล้วกันนะเพราะอายุเขาน้อยกว่าผมสิ่งที่น้องออกมาพูดกับสื่อ มันดูแบบสำหรับผมมันดูรู้สึก มันดูรู้สึกยิ่งกว่าต้องกลับไปกินหญ้าอีกอีกหลายกองเลยนะเพราะเราเราฟังแล้วยิ่งไปกันใหญ่อะเรามีความรู้สึกว่า คือความสำนึกเนี่ยมันน่าจะมีความเข้าใจบ้างอะถ้าไม่เข้าใจเลยเนี่ยไม่รู้จะตอบว่ายังไงเพราะว่า จะบอกอย่างเดียวว่าตัวเองไม่ผิดตัวเองไม่ได้ทำตัวสิ่งที่มันผิดก็คือเอาชื่อคนอื่นไปแอบอ้างมันทำให้คนอื่นต้องเสียหายอันนี้ถ้าถามว่าการกระทำใดๆที่ทำให้คนอื่นรู้สึกได้ว่าคนอื่นกลายเป็นคนไม่ดีอ่ะ มันก็คือหมิ่นประมาท ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็น เป็นคน assist ในการเป็น ทนายเพราะว่าทนายสาครเนี่ยเขาก็ออกไปแล้ว เอาจริงๆผมก็ทนายสาครผมก็เคยใช้ นะครับผมก็โทรไปบอกแล้วเอ้ยทำไมยูไปทำ คดีให้ฟิล์ม ก็รู้วันที่เขาประกาศว่าเป็นเขาผมก็ตำหนิเขาไปนะว่าเออถ้าทำคดีให้ฟิล์มเนี่ยผมไม่อยากให้ทำเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันประจักษ์ด้วยคลิปเสียงและตัวน้องรับแล้วอะว่าได้คุยกัน เพียงแค่ว่าจะมาทำการตลาดให้ก็เลยต้องอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นแต่มันอ้างอย่างนี้ไม่ได้ไง ข้อหนึ่งมันอ้างอย่างนี้ไม่ได้ ข้อที่สองมันไปยกเมฆเรื่องชาวบ้านเพื่อให้เกิดมูลค่าตัวเองในการเอาเงินคนอื่นมันไม่ได้แต่ผมถามว่ามันจะถึงขนาดไปกรรโชกทรัพย์เขาไหมอันนี้เป็นเรื่องระหว่างเขากับ คนที่เขาคุยด้วยเป็นคนที่เป็นเป็นหนึ่งในทีมของไอคอนเขานะครับแต่สำหรับการพาดพิงถึงหนุ่มกรรชัยอ่ะ โดยการใช้บารมีคำว่าหนุ่มกรรชัยอ่ะ เพื่อไปฟอร์สให้ได้ เงินมาโดยการที่ทุกคนจะรู้ว่าหนุ่มกรรชัยสมมุติถ้าเขาเชื่อ สมมติถ้าบอสเขาเชื่อนะฮะอ่าที่เขาจ่ายเงินเขาจะจ่ายเงินให้คุณเพราะเขาเชื่อว่าหนุ่มกรรชัยเป็นคนแบบเนี้ยเขาเลยยอมจ่ายให้คุณเพื่อจะให้หนุ่มช่วยอ่ะ มันก็คือการขายชื่อคนอื่นเพื่อเป็นการหมิ่นประมาทชัดเจนงั้นวันหลังผมก็พูดได้ใช่ไหมสมมุติว่าอ่ะอยู่ๆผมพูดมาว่าเออเนี่ยผมสนิทกับท่านนายกนะเออ ท่านขอแบบสองร้อยล้านสามร้อยล้านนะแล้วโปรเจกต์นี้จะโอเคผมว่าผมผิดไหม ผมว่าผมผิดนะ เออคือการอ้างคนอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งประโยชน์อ่ะ แล้วคนคนนั้นไม่ได้รับรู้โดยคนคนนั้นต้องต้องเสียเครดิตอ่ะ คือมันมีคนแบบนี้ในสังคมเยอะที่อ้างชื่อนาย ว่าสนิทกับนาย นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นคุณดูเคสคุณสามารถก็ได้ เขาต้องเข้าไปอยู่ข้างใน นี่คือเคสกล่าวอ้างคล้ายๆกันเลยเคสกล่าวอ้างถูกไหมกล่าวอ้างบารมีคนอื่น สนิทกับนายสนิทกับท่าน อันนี้สนิทกับหนุ่ม คือการกล่าวอ้าง มันมีตัวอย่างเยอะมากเลยนะเคสกล่าวอ้างอ่ะอ่ะคุณพัฒน์ทำไมเข้าไปอยู่ใน นั้นเรียบร้อยอ่ะนี่ก็เคสกล่าวอ้าง มันเป็นการกล่าวอ้างแต่อาจจะไม่ได้พาดพิงด้วยซ้ำแต่เป็นการกล่าวอ้างสรรพคุณ และเพื่อจะให้ได้เงินของเขามา หนึ่งในการกล่าวอ้างสรรพคุณก็คือต้องใช้ชื่อคุณหนุ่มกรรชัย และการไปบอกสตอรี่ของหนุ่มกรรชัยว่า หนุ่มกรรชัยการันตีเลยว่า เอ่อจะออกมาในทิศทางที่ดี และจะแก้ปัญหาปมนี้ให้ แล้วอยากได้สคริปต์อะไรบอกมาเอ้ย อันนี้มันยังไม่ผิดอีกเหรอ ผมว่ามันผิดนะ
พี่น
แต่ถ้าไม่ผิดก็ไม่ว่ากันนะแต่ประเทศไทยต้องพิสูจน์แล้วว่าการทำอย่างนี้ถ้าผิดงั้นต่อไปผมก็พูดได้นะ เฮ้ย มาออกรายการหนุ่มกรรชัยไหมให้ผมยี่สิบล้านผมสนิทกับเขาเขาขอยี่สิบล้านนะแล้วเดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหาเนี้ย แล้วแบบคุยออกมาปั๊บตอนจบมันแบบเคลียร์เลยดีเลย คนจะแบบเข้าใจเลยชอบคุณเลยคุณไม่ผิดเลย เออเจ้าแต่ต้องจ่ายยี่สิบล้านเพราะหนุ่มอ่ะเขาขอมาแบบเนี้ยอย่างเงี้ยแล้วเคลียร์เลยสคริปต์เขียนมาได้เลยแปลกไหม โอ้
พี่ณวัฒน์มองว่า
เดี๋ยวต้องไปซื้อยาเพิ่มฮะ
อ่ะพี่ณวัฒน์พี่ณวัฒน์มองว่ามีแนวโน้มที่ฟิล์มจะชนะคดีไหมคะหรือ
สำหรับผมนะตัวผมนะ คิดเองนะอันนั้นขึ้นอยู่กับศาลผมคิดว่าผิดครับ ผมคิดว่ามันมีมูลเพียงพอแล้วคนอย่างหนุ่มกรรชัยเนี่ยผมว่าถ้ามันไม่ชัดอ่ะเขาไม่ทำ ก็คุยกันผมว่าเฮ้ยมันก็ดูแปลก อันนี้มันชื่อชื่อเสียงนะ การนำชื่อเสียงคนอื่น ไปหาผลประโยชน์ ยังไงก็ตกข้อหมิ่นประมาท ไปพลิกดูได้ และนี่เป็นการเอาชื่อเสียงคนอื่นไป แล้วบอกจำนวนเงินแล้วยังไม่บอกแล้วบอกด้วยว่าคนเนี้ย เขาบอกว่าถ้าให้อย่างเงี้ยเขาจะให้อะไร มันมันสมบูรณ์ เขาเรียกว่าการหมิ่นประมาทมันดู ความตั้งใจ ไม่มีหมิ่นประมาทเนี่ยมันพิสูจน์มีอยู่สองอย่างคือหมิ่นประมาทซึ่งหน้า ด่า อ่ะเลวชั่วหมิ่นประมาทเขาเรียกว่าซึ่งหน้า แต่การกระทำใดๆ ที่มันไม่ได้ซึ่งหน้าแต่มันเป็นการทำแล้วก่อให้เกิดการหมิ่นประมาทเพื่อให้ได้มาเขาดูจาก เขาดูจากเขาเรียกว่าเขาดูจากจุดประสงค์ จุดประสงค์มันหมิ่นประมาท
พี่ณวัฒน์มีอะไรจะอยากจะฝากถึงฟิล์มไหมคะ
เออเขามาทางนี้แล้วนี่เขามาทางปฏิเสธก็ อืมไม่รู้จะฝากยังไงอ่ะเอาเป็นว่าผมว่า ถ้าอยากสู้กับทางกฎหมายก็สู้ไปเงียบๆแต่อย่าออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเลยถ้าเพื่อสัมภาษณ์อย่างครั้งล่าสุดอ่ะ ผมว่าจะทำให้ คนดูอ่ะ ไม่ชอบคุณมากขึ้นจากการที่คุณพูดเอง แล้วก็ทำให้เราคนที่เคยชอบคุณอาจจะผิดหวังคุณมากขึ้น คือจิตใต้สำนึกการรู้สึกผิดชอบชั่วดี การเกรงอกเกรงใจ การ compromise loyalty สำหรับรุ่นพี่ หรือวุฒิภาวะมันเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเกิดคุณทำลายทุกอย่างทิ้งไปแล้วอ่ะคุณจะไม่เหลืออะไรแล้วในอนาคตคุณก็จะเจอแบบนี้ ซึ่งตัวน้องเองเนี่ยก็ไม่ได้เจอเคสนี้เป็นเคสแรก ตัวน้องเองเจอมากี่เคสแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัตรเครดิต นะฮะที่ทำ แล้วเรื่องของเสี่ย เรื่องทุกเรื่องที่ผ่านมา มัน มันทนงได้อะแต่กฎหมายมันต้องดูด้วย
มีแนวโน้มจะเสี่ยงเข้าคุกกี้ไหมคะ
<laughs> ผมว่าเรื่องนี้มันอยู่ข้างนอกแล้วล่ะ มันเป็นหมิ่นประมาทแล้วก็หมิ่นประมาทโดยที่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ยังไม่เสียหายเป็นทรัพย์ ผมว่าต่อให้มีการออกหมายจับอะไรสมมุตินะฮะ ก็ประกันได้ถ้าดูตามรูปการ เพราะมันไม่ได้มีการที่ไปพัวพันกับ หลักฐานเพราะว่าเรื่องมันยังไม่มีหลักฐานเยอะเพราะหลักฐานมันอยู่ในเสียงหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องไปสู้กันบนศาล นะฮะก็ถ้าดีที่สุดแต่ถ้ามันเป็นอาญาแล้วเนี่ยมันยากมาก นอกจากว่ามีวิธีเดียวนะครับถ้าขึ้นไปสู่ศาลแล้วเนี่ย ทางศาลจะมีชั่วโมงเจรจา เขาจะนัดให้คุณไปเจรจา อันนั้นน่ะเป็นโอกาสสุดท้าย ก่อนที่จะไปสู่การพิพากษาก็เจรจากันซะว่าจะทำอะไรให้ให้บ้างมันจริงเท็จแค่ไหนคอมเพนเซตอะไรกัน แน่นอนครับมันอาจจะต้องเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอกมันอาจจะต้องยอมรับ มันอาจจะต้องขอโทษมันอาจจะต้องลง ประกาศอะไรอย่างเงี้ยผมผมเดาใจหนุ่มกรรชัยนะนะฮะเงินน่ะเขาไม่ได้ต้องการหรอกเขารวย <laughs> หนุ่มเขารวยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องการความ ยุติโดยน้อมรับ เขาไม่ได้ต้องการทะลึ่งตึงตังขนาดนี้ นะฮะ
เพราะพี่ฟิล์มเขามั่นใจมากว่าเขาไม่ผิดอะไรเลยและเขาจะไม่ยอมรับผิดถ้าเขาไม่ผิด
มันเป็นวลีอะครับ ทุกคนก็ควรจะทำอย่างเงี้ยครับ ถ้าไม่ผิดก็ต้องยอมรับผิด แต่ผมก็ถามว่าแล้วถ้าผิดล่ะ คุณก็ต้องยอมรับผิดถูกไหมเพราะฉะนั้นผิดไม่ผิดก็ให้ศาลดูแลครับ
อืมสุดท้ายยืนยันชัดเจนว่าเข้าข้างพี่หนุ่ม
อ้าวเราอยู่ทีมกรรชัยกำเนิดพลอยครับ เพราะว่าเรารู้จักกันก็พอสมควร แล้วเราก็รู้จักเนื้อแท้ตัวตน ว่าเดี๋ยวนี้นิสัยก็ใกล้กันมาก ก็คือไม่ก้มหัวให้ใคร แล้วก็ปากจัดขึ้นทุกวัน <laughs> แล้วก็แบบ สู้ตาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เอาจริงๆนะฟิล์ม ชีวิตมันก็แก่เริ่มแก่แล้วอะน้องก็ไม่ได้อายุน้อยนะ น้องก็หันมาดูอดีตของน้องที่ผ่านมาทุก ๆ อดีตเนี่ยมันเคยสอนปัจจุบันไหม แล้วถ้ายังไม่ให้ปัจจุบันสอนอนาคต อนาคตจะอยู่ตรงไหน อดีตกี่ครั้งกี่ครากี่เรื่องกี่หน แล้ว ไม่ได้หมายความว่าว่าคุณผิดนะ แต่มันเป็นเรื่องที่talkative ในสังคมอะ แล้วมันมีการบอบช้ำกี่ครั้ง ถูกไหมฮะ แม้กระทั่งชีวิตของคุณที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางการเมือง สักครู่หนึ่งมันก็เป็นเรื่องอีก ทุกอย่างมันเป็นหมดเลยอะ แล้วถามว่าถ้าอดีตไม่สอนปัจจุบัน แล้วปัจจุบันเนี่ยกำลังจะกลายเป็นอดีตในวันข้างหน้า แล้วยังไม่รู้จัก ใช้วิธีคอมโพไมซ์อ่ะชีวิตก็จะเป็นอย่างเงี้ยลำบาก
สุดท้ายให้กำลังใจพี่หนุ่มหน่อยเพราะพี่หนุ่มเขาก็โดนเยอะมากช่วงนี้
โอ้ยพี่หนุ่มมันต้องกลัวใครหรอกครับ ทนายทั้งประเทศไทยยินดีจะช่วยพี่หนุ่มอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ต้องห่วงเลยจำไว้เลยนะฮะคนเราถ้าพูดจริงทำจริง ไม่ผิดจริง ก็อย่างที่ฟิล์มพูดนะฮะไม่ผิดก็คือไม่ผิด แต่เรามาดูกันว่าระหว่างสองคนที่พูดว่าไม่ผิดก็คือไม่ผิด มันจะต้องมีคนผิดอยู่คนหนึ่ง คนนั้นเป็นใครคอยติดตามครับ
ค่ะโอ้
สวัสดีครับ ผมเคลลี่ธนภัทรครับก็ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับ แฟนๆ TOP DARA ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังในทุกเรื่องนะครับ อะไรที่มัน อ่าเลวร้ายหรือไม่ดีในปีที่ผ่านมาก็ปล่อยให้มันผ่านไปนะครับ ปีนี้เราต้องเดินหน้าสู้อย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็อ่าประสบความสำเร็จกันทุกๆคนเลยนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ